ขอบคุณค่ะ เดินทางดีแล้ว CEO ต้องมีคนขับรถ <laughs> ก็ดีค่ะเจ้าตามก็ช่วยได้เยอะ แต่จริงๆดิฉันขับเองได้นะหมายถึงว่าถ้าขับเองก็ขับได้เพราะว่ายังวัยรุ่นอยู่ ก็เดี๋ยวก็สลับค่ะไม่ได้เอาผาดมาตลอดหรอกก็ให้แม่ใช้งานด้วยอะไรด้วย เพราะว่า ไอตัวปอร์เช่ก็ต้องใช้งานแต่ว่าเดี๋ยวปอร์เช่ต้องเอาไปถ่ายน้ำมันสักทีหนึ่งละ ครบ 40,000 โล เดี๋ยวไปถ่ายน้ำมัน เอาเครื่องเข้าศูนย์สักทีหนึ่งก่อน ใช่ยังวัยรุ่นอยู่ เวลาเดินทางก็ยังอยากขับรถอยู่เหมือนกันนะบางทีก็อยากมี feel ขับบ้างเพลินๆไป เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ เพื่อนอยู่ สนุกมากทุกคนมาเที่ยวครั้งนี้สนุกจริงๆสนุกจริงๆ เที่ยวสนุก ได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไปหลายที่จริงๆเป็นคนชอบดิฉันก็เป็นคนตั้งแต่เป็นพระแล้วนะเป็นคนแบบชอบเที่ยว เป็นคนแบบชอบเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะแบบธรรมชาติไปเดินป่าเดินปราสาทเดินเขาอะไรเงี้ยชอบเป็นคนชอบ feeling นี้ เป็นคนชอบ feeling นี้ ชอบแบบ feel แบบ ทัศนศึกษา แต่ธรรมชาติดีมากเลยนะสองข้างทางนะหน้าฝนนะเขาทำนาข้าวกันเมื่อวานกลับจากสุรินทร์น่ะถึงกับต้องจอดรถถ่ายรูปเลยมันสวยมาก วิวสวยจนแบบต้องจอดรถอะ เมื่อวาน วิวมันสวย เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชะอ้อนค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พักแวะปั๊มแวะอะไรไป แต่ได้กาแฟมาแล้ว พักสนามบอล ได้กาแฟมาเติมพลัง เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณค่ะ ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว เติมความสดชื่น คิดถึงบ้านแล้วต้องคิดถึงบ้านคิดถึงต้นไม้ ไปดูบ้านดูต้นไม้ ไม่ได้อยู่หลายวัน กลับมาคนเดียวเหรอ สวัสดี900คนนะคะ973ท่านสวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยเพราะว่าจะอยู่ช่องนี้ประจำแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วย สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ช่วยๆกัน พี่กล้วยสวัสดีจ้าพี่กล้วยสวัสดีค่ะ ได้ของที่ฝากมาให้แล้วนะคะน้ำฝนเอามาให้แล้วขอบคุณมากค่ะ ชอบกินอันนี้น่ะเม็ดมะม่วงอ่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะ คิดถึงลูกๆหรือเปล่าคิดถึงสิคะคิดถึงอีปุ้มปุ้ย เดี๋ยวให้ดูนะกลับไปจะกระโดดดีใจใหญ่ปุ้มปุ้ย แต่แมวมันไม่สนใจเราหรอก เราจะอยู่หรือไม่อยู่แมวมันก็อยู่ของมันได้ แต่หมามันคิดถึงเจ้าของนะหมามันรักเจ้าของ มันแสดงออกแต่แมวมันไม่แสดงออก แมวมันเป็นแบบความรักแบบ introvert จริง ไอ้ปุยเนี่ยเห่าตั้งแต่หน้าประตูอะถ้ามันได้ยินอะ ไปชายแดนมาเป็นยังไงบ้างก็ สถานการณ์ก็ค่อนข้างตึงๆนิดนึงนะคะ นะมันเป็นพื้นที่พิพาทอ่ะ มันเป็นพื้นที่พิพาทแต่เจ้าหน้าที่เขาก็อยู่เขาก็ประจำ ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ นี่ดีกว่า ก็ไม่ได้ถึงกับน่ากลัวอะไรมากขนาดนั้น นี่ดีกว่า ไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็พักขอบคุณทุกคนเลยนะคะ นี่ดีกว่า อันนี้ดูมีความเป็นผู้หญิง ทหารหล่อยิ้มหวานมาก <laughs> พี่ทหารก็น่ารัก FC ดิฉันหลายคนเลยทหารนะ ทุเรียนหมดแล้วเหรอคะยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวกลับไปดูหน้างานอีกทีก่อน ต้องกลับไปดูหน้างานอีกทีก่อนค่ะว่าหมดหรือยัง ยังไม่มั่นใจ ขอกลับไปดูหน้างานก่อน กลับไปดูหน้างานก่อนเด้อ ว่ามันยังพอมีอยู่หรือเปล่า มีก็ขายค่ะไม่มีก็เดี๋ยวหาอย่างอื่น แพรรี่สักอย่าง ใช่ไหมทุกคนรอเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็เข้านางรองตอนนี้กำลังมาเส้นนางรองนะคะกำลังจะเข้านางรอง กำลังจะเข้านางรองขอบคุณทุกคนนะคะขอบพระคุณค่ะ กะปิยังค่ะกะปิต้องนู่นน่ะ มาพร้อมๆกับปลาอินทรีนู่นน่ะลมหนาวนู่นน่ะ ไม่อยากทำแล้วค่ะมันเหนื่อยต้นทุนมันสูงแล้วก็มันของแปรรูปเราขายได้เยอะแล้วเราโดนแวต เดี๋ยวลองคุยกับเด็กๆดูก่อน ว่าจะทำอะไรบ้าง จริง ติดไฟแดง ทำกับหมอจำรูนค่ะทำคลินิกพี่หมอนกอ่ะ ทำก็ทำทีเดียวเลยแล้วก็พอเป็นคนแบบไม่เรื่องมาก ทำก็ทำทีเดียวเลยดิฉันไม่ค่อยอะไรมากนะคะตอนทำก็แค่ ทำให้มันดีกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วก็ทำแล้วก็มันก็ไม่มีปัญหาเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา ก็เลยแบบทีเดียวพอ บางคนทำแล้วก็มีปัญหาต้องไปแก้ต้องไปอะไรนะทำโอเพนอีกบางทีตรงเนี้ยไม่มันมีรอยแผลมีอะไร ยาก แต่เราโชคดีว่าเราทำทีเดียวจบ เอ๊ะอีกอันนึงอยู่ไหนไอ้ที่แบบที่ ขาตั้งแบบติดปึ๊กไปเลยอะอยู่ไหน ขาตั้งไลท์มีกี่อันอยู่ไหนหมด
แม่เหล็กเหรอ
เอออยู่ในนี้ป่ะ
แม่เหล็กไม่ได้เอามา
แล้วอันเล็กอยู่ไหน
อันเล็กอยู่ข้างหลังอยู่ตรงกระเป๋าผม
ไม่ต้องเอาอันนี้แหละ อันนี้มันโยกเยก มันของถูก
แต่อันเล็กจานจะตั้งพื้นไม่ได้
สวัสดีค่ะกลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านสักที ไปดูหน้างานดูบ้านที่ถึงบ้านใหม่ด้วยค่ะต้องไปดู ไม่อยู่ก็พ่อกับแม่เขาก็ดูแลได้แต่เราก็ต้องไปดูด้วยฟอร์ดไม่อยู่เงียบเลยเงียบหูเลย นางไม่อยู่ไม่มีคนกวน ไม่มีคนกวนแต่นางอยู่คนนั้นก็ล่าเริง แต่เอาจริงๆพออยู่จริงๆอยู่บนรถอะไรนู่นนี่นั่นนางก็ดูหนังอะไรดูของนางไปนะคะดูบ้างนอนบ้าง ก็ feel ปรากฏว่าคนที่แบบใช้รถคันนี้คุ้มไม่ใช่ดิฉันนะคะเป็นแฟนใช้คุ้มกว่า นางก็ดู YouTube ดูอะไรของนางไปเมื่อวานก็กีตาร์แข่งเขาก็ ดูน้องสาวเขาแข่งวอลเล่ เพราะว่ามันขึ้นจอข้างบนนี้ได้ แต่ดิฉันตัวเองยังไม่เล่อยากจะดูอะไรนะ ไม่ได้เล่อยากดูอะไรมาก ขี้เกียจ เดี๋ยวนั่งก็เดี๋ยวอาจจะงีบบ้างสักช่วงเวลาหนึ่ง สักช่วงเวลาหนึ่งอาจจะนอน ไม่ได้กลับค่ะไม่ได้กลับก็ที่มานี่ก็มาส่งเขาไง มาส่งเขาให้เขากลับมาอยู่กับบ้านเขาบ้างเขาก็ต้องขายน้ำพริกขายอะไรเขาก็มีเพื่อนเขาอะไรเขา ให้เขามาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์งานแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้อง เดี๋ยวช่วงปลายปี ก็เรื่องข้าวเรื่องอะไรเขา ทำข้าวทำอะไรทำธุรกิจเขา เนี่ยทางนี้เข้านางรอง ทางนี้เข้านางรองนี่ปกติมันจะให้เข้านี่มันไม่ยอมเข้านี่ไอ้ตาเนี่ย
ไปเข้าได้ทางตรงเลยไม่ต้องไปวนตรงนี้หรอกเดี๋ยวรถเฉียว
มันเข้าได้
ทางแคบๆตรงนี้
รู้ดีกว่า GPS ปีกับมึงอะ
รู้ดีกว่านี่บ้านผมนะนางรองเนี่ย
คุณแพรรี่กับแฟน น่ารักมาก กลับแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ ไป กดติดตามช่องนี้เลย กดติดตามกันไปกดติดตามกันไป ฝากกันกดติดตาม ไฟแดงฉ่ำ นางรองถึงนางรองแล้วค่ะไฟแดงฉ่ำ <laughs> แม่แดงขอบคุณนะคะ สามารถ support creator ด้วยการส่งของขวัญให้ได้นะคะ support creator ด้วยการส่งของขวัญให้ได้ค่ะ ไม่ถ้ารถนั่งสบายอ่ะแป๊บเดียวยิ่งจริงๆนะดิ้งแบบนั่งเอาผาดเนี่ยรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเพราะว่ามันสะดวกสบายมันนั่งสบาย มันนั่งสบาย รถมันกว้างมันกว้างขวางไง ทุกคนมันกว้างขวางเบาะเบอะมันนั่ง เบาะเบอะมันนั่ง อันนี้ต้องการอะไรคะ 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 มีปมวัยเด็กเหรอคะหรือว่ายังไง มีปมวัยเด็กเหรอคะ เคยถูกพ่อกระทำมาก่อนเหรอคะหรือว่ายังไง เคยถูกพ่อกระทำในวัยเด็กเหรอคะหรือว่ายังไง มีปมหรือว่ายังไงคะ เดี๋ยวนี้เขามีสถาน บำบัดนะคะบำบัดผู้ป่วยจิตเวชนะคะ แนะนำให้เข้าบำบัดและการจะดีขึ้นปรึกษาหมอบำบัด เข้ารับการบำบัดทานยาให้ครบตรงเวลาทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เชื่อหมอนะคะ เชื่อหมอนะ เข้ารับการบำบัดแล้วมันทุกอย่างมันจะดีขึ้นโอเคขึ้นบำบัดที่ มันมีหลายที่อะค่ะศรีธัญญาก็ได้สวนปรุงก็ได้ มันมีสวนดอกก็ได้นะคะโรงพยาบาลมีเยอะแยะ ที่สามารถเข้ารับการบำบัดได้ <laughs> ในวันที่ฉันขอ บ้านเมืองเขา นั่งรถเราก็ชมบ้านชมเมืองเขาไปด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำใช่ค่ะ สระแก้วอีก190โล สระแก้วอีก190โลครับไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะใช่ก็ขับทางนี้แหละโนนดินแดงค่ะโนนดินแดงอีก40โล โนนดินแดงอีกประมาณ40โลถึงโนนดินแดงเดี๋ยวว่าจะแวะตรงที่ร้านขายของป่าด้วยตรงที่ลงไปจาก มาจากช่องเขานั่นน่ะ จะแวะซื้อไข่มดแดง ไปกิน ไปเจียวไข่ ไม่ถึงครับประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งถึงบ้าน น่าจะถึงบ้านสักประมาณตอน5 โมงนี่พยายามจะทำเวลาให้มันถึงบ้านประมาณ5 โมงซึ่งน่าจะถึงแหละ ถึงบ้านสัก5 โมงเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะได้ไปดูบ้านได้อยากจะไปดูบ้านด้วยว่าอะไรใดๆถึงไหนแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ไปเรื่อยๆ
จะแวะปั๊มลาดอาจารย์เอาเลยไหม
อะไร
จะแวะปั๊มลาดอาจารย์เอาเลยไหม
เอาแวะสิ จะเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องดับรถหรอกเดี๋ยวทิ้งอันนี้ไว้แป๊บ ไม่มีคลิปที่ไปชายแดนเลยเขาไม่ให้ถ่ายหล่อนก็ต้องตื่นก่อน เขาไม่ให้ถ่ายจ้า เก็บถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ ยังกำลังจะถ่ายคลิปพี่ทหารบอกว่าถ่ายไม่ได้นะครับ เขากลัวเดี๋ยวมันไปสร้างความขัดแย้งไง เพราะมันเป็นพื้นที่พิพาทอยู่เขามีประเด็นกันอยู่ น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะ
382โล
เติมให้เต็มไปเลย
เดี๋ยวออกตอน
เติมให้เต็มไปเลยเพราะเดี๋ยวไปช่วงนู้นมันหาปั๊มยากเดี๋ยวมีปัญหา เติมให้ซะให้มันสบายใจซะ เอามึงรอก่อน มึงรอก่อนมึงมาคุยกับ FC แป๊บนึงก่อนไหม
อืม
เดี๋ยว ไปเข้าทุกคนเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียว เดี๋ยวสลับกับเจ้าตะ เฝ้าโอ้ไหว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 
น้องให้ของ